พี่พลอยเขาอบตุ้มอ่ะ ก็เลยแบบโอ้อบอุ่น <laughs> อบอุ่นนะ ซุปอกคนนี้อบอุ่นนะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเหมยหรอไม่รู้จะใช้ไม่รู้จะใช้ลองดูก่อนอุ้ย ควรดัดข้างบนไหมดัดไหมแปลกนะดัดดีกว่า ผมควรว่า ผมหยิกเกินไปอ่ะแล้วคืออีกสองนาทีควรจะถึงร้านแล้วอีฉันยังไม่ได้ออกแต่ไม่เป็นไรหรอกคนไม่น่าจะเยอะไหมเพราะว่าฝนตก มั่ว สวัสดีค่ะคุณดูแปดสิบสี่คนโอ้ย ร้อน คือควันขโมงแล้วอะ ขอให้ผมอยู่ทรงยันถึงพรุ่งนี้ได้ปะคือ เป็นคนที่แบบรอนผมผมก็คลายหนีบผมผมก็คลาย นี่เขาเรียกว่าหัวร้อนปลา ขอบคุณที่ขอใจให้ค่ะ รอป่านเข้ามาบอกว่าให้ออก ได้ไหมเพราะฉันจะยังไม่ออกแต่ยังไม่กดแกร็บ หัวร้อนป่ะหัวร้อนแต่ยังไม่กดแกร็บ กำ ต้องไปก่อนห้าทุ่มไม่ได้คือคิดอยู่ว่าควรจะรีบไหมถ้ารีบก็มอไซค์แต่ถ้าไม่รีบก็แกร็บค่ะแต่ว่าฝนหยุดยังเอ่ย ขอบคุณค่ะคุณฟลุกแต่ว่าฝนหยุดยังเอ่ย คือแต่งตัวแกลมมากแต่ว่า ดึกจัดอะไม่มีแกร็บค่ะรับกูนั่งกูใช้กูไม่ได้ละ เรานั่ง เรานั่งอันนี้ไป นั่ง แกร็บไบค์แกร็บวินแกร็บไบค์ไปหัวหย่อยไงนะกูเฮ้ยเอ้นี่แบมนะเพิ่งเห็น แบมไหนอ่ะ แบมไหน โอ้เพื่อนในชีวิตชื่อแบมเยอะมากคนไหนเอ่ย ทำผมแบบนี้ก็น่ารักอีกแบบครับ จะมีคนบอกว่าเหมือนอาม่า <laughs> คือเบื่อผมตรงไงเก็ตปะผมผมตรงอะเข้ากว่าแต่ว่าเบื่อเพราะว่าไปไหนก็ทำแต่ผมตรงตลอด ก็คืออยากลองเปลี่ยนเฉยๆเบอร์ด็อกไหมครับใช่แล้วค่ะพี่ต้น ขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะมสามอ๋อแบมก็จอเหรอ เพื่อนหวัดดีใช่ค่ะพี่ต้นทำไมจะไปอ๋อ ไม่มีแบบเก็บตรงเก็บตัวเตรียมแข่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เจอกันฮะไม่เจอหรอก ไม่เจอหรอก ผมไม่อยู่กับคนมีเมียครับ แต่ไปบ่อยไม่ได้ hurt นะคะเพราะว่าเหงา ตาม step คนไม่มีผู้แต่ถ้ามีเมื่อไหร่อ่ะไม่ออกแน่นอน หึโกหกออกเหมือนเดิม ทักทายพี่น้องฮะใครอยากเป็นพี่น้องกับคุณนะ อะไรงี้ สเต็ปไหม ใครเป็นพี่น้อง กูรั่ว จริงๆคนออกแล้วเวลาเนี้ยไม่ได้ออก เชอะ โอ้ยหยิกแบบหยิกเลยอะทำไงดี แต่ถ้าหวีคือคลายแบบฟูเลยอะ อ่ะได้ตามนั้นแหละ หน่อยอะ ช่วยด้วย ช่วยกูด้วยทำไมหยิกแบบนี้ล่ะ ถ้าพี่นั่งข้างบนหนูจะนั่งข้างล่างค่ะ ว้ายกิดเฮ้ยผมหยิกอะหยิกแบบหยิกเลยอะ น้องเอลุกใหม่ <laughs> หนูไม่ได้อยากลุกใหม่ขนาดนั้นคือหนูอยากแบบหยิกสักนิดนึงแต่มันหยิกมากเลยอะแก้ไม่ได้อะ จ้ะเออหนูนั่งบนตลอดแหละหนูไม่เคยนั่งล่างหรอก สเต็ปบนอยู่บนวิวดีกว่า ชอบอยู่แบบ introvert ตอนนี้จะมีโต๊ะหรือเปล่ายังไม่รู้เลย สวัสดีค่ะคนดูสามเอ็ดนั้นหนูก็จะลงและเพื่อนน่าจะด่าแล้วแหละตอนเนี้ย มากับหนุ่มมาเปล่าฮึไม่มีหนุ่มค่ะ ชอบอยู่คนเดียว เพิ่งเลิกคุยกับรออมา รักษาพระองค์อ่ะ โอ๊ยเจ็บแต่ไม่เป็นไร มีเพื่อนกินเหล้ากินเบียร์ก็พอหรอปะ เอ๊ะ นี่ หน้าตากวนส้นตีนมากกู <laughs> อยู่รอดมาถึงยี่สิบได้ไงวะ อะ แปลกใหม่ดี ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดี ฝนหยุดยังอ่ะบางแสน หยิกอ่ะหยิกเกินหยิกหยิกเกินไปมาก เฮ้ย ไปดื่มกับเพื่อนเหรอครับใช่ค่ะไปกับเพื่อนที่สองคน มีเอกับเพื่อนอีกคนนึงก็รวมเป็นสองปะรวมเป็นสองเพื่อนเยอะมากมั้งคือตอนแรกอะเอถามเพื่อนว่า มึงมีใครไปบ้าง